อืมถามว่านายกรู้สึกอย่างไรกับกระแสดราม่านายกหัวเราะแล้วบอกว่าถ้าไม่มีก็อาจจะคิดถึงขอบคุณมาก อันนี้ก็นี่ก็แถ
อ่า อ่าแถแถ
ถามต่อไปว่าจะให้คำมั่นและความสบายใจกับชาวบ้านไหมว่ารัฐบาลจะช่วยเรื่องนี้อย่างจริงจังนายกบอกคำถามนี้ดีมากค่ะ
อืม
อย่างเมื่อวานนี้ ที่ผ่านมาสมาคมประมงก็มาขอบคุณเรื่องประมง ดิฉันก็บอกไปว่าทุกปัญหาของประชาชนไม่ว่าจังหวัดใดเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องดูแล อันไหนรีบดูแลได้ก็จะรีบอันไหนเร่งได้ก็จะเร่งอันไหนรอได้เพื่อความแน่ชัดก็จะให้ชัดเจนก่อนเพื่อความปลอดภัยทุกปัญหาไม่มีการชั่งใจว่าไหนหนักไหนเบาดิฉันคิดว่าถ้าเป็นเราคำนี้อยู่ในใจทุกปัญหาค่ะเราอะไรแก้ได้อะไรแก้ไม่ได้เร่งทำค่ะเช่นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตคอขาดบาดตายถือเป็นเรื่องสำคัญถือเป็นปัญหาที่รัฐบาลจะต้องแก้ไขขอให้เชื่อมั่นนะคะเรารีบทำเช่นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เราก็รีบทำค่ะนายกรัฐมนตรีก็ออกมาโต้เรื่องว่าทำไมไม่สนใจเรื่องปัญหาปลาหมอคางดำเลยพาลูกวิ่งเล่นอยู่ได้ นายกก็ตอบแถถ่ายไปว่าดิฉันก็เป็นแม่
อืม
คือถ้าคิดว่าตัวเองจะเป็นแม่แล้วอยากเป็นแม่ผู้มั่งคั่งร่ำรวย ก็ไม่ต้องมาเป็นนายกเพราะพ่อกลับมาแล้วนี่ก็ไปเป็นอย่างอื่นได้สิอืมเนี่ยเหรอนายก
อ่า
Gen Y เนี่ยนะ Gen Y ทีนี้เรื่องเรืองไกร นายกถามตอบเรื่องเรืองไกรที่จะเตรียมยื่นศาลอาญาฟ้องนายกแพทองธารว่าหมิ่นประมาท เมื่อได้ยินคำถามนายกก็หยุดกึกไปนิดนึง วันนี้ทั้งยิ้มเจือนและหยุดกึก โดยมีคนแว่นข้างหลังเนี่ยคอยพยักพเยิด แว่นนะแว่นนะ อ่า บางคำถามยิ้มเจือนเจือนบางคำถามยิ้มกึกนี่แสดงให้เห็นถึงคนที่ไม่มีวุฒิภาวะกลวงพื้นฐานไม่แน่นไม่มีความมั่นใจในตัวเองพ่อซื้อเก้าอี้นายกให้ เธอตอบว่าดิฉันพาดพิงคุณเรืองไกร เหรอคะ ซึ่งเมื่อนักข่าวถามบอกว่าเรืองไกรยืนยันว่ารวบรวมหลักฐานจะไปฟ้องนายกนายกก็ตอบว่าค่ะพอดีไม่ทราบตารางของคุณเรืองไกรก็แล้วแต่
ดิฉันพาดพิงคุณเรืองไกร เมื่อไหร่นะคะ อ๋อ ค่ะพอดีไม่ทราบตารางของคุณเรืองไกรเลยก็ก็แล้วแต่ ขอบคุณนะคะ
คุณไม่ใช่พาดพิงคุณเรืองไกรค่ะนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยข่มขู่ คุกคามนักร้องค่ะอืม